สวัสดีค่ะ วันนี้ธรรมะฝึกจิตให้รู้ตื่น เราจะมาฝึกจิตของเราให้รู้ตื่น ในเรื่องของการฝึกตนให้เป็นผู้บรรลุธรรมถึงเจ็ดขั้นนะคะ การบรรลุธรรมเจ็ดขั้น พระพุทธองค์ท่านทรงสอนท่านพระยาธรรมว่า การที่เราจะบรรลุธรรมถึงเจ็ดขั้นได้นั้น เราจะต้องเป็นผู้ฟังธรรม ผ่านหูเข้าไปหนึ่งชั้น คือขั้นที่หนึ่ง แล้วก็ผ่านเข้าไปในใจอีกหนึ่งชั้น คือขั้นที่สองนะคะ แล้วก็ผ่านลึกเข้าไปถึงดวงจิตของเราเลย ให้หูได้ยิน ใจได้ยิน จิตได้ยิน หูรู้ ใจรู้ จิตรู้นะคะ อันนี้คือสามขั้นภายใน คือรู้น้อมเข้าไปภายในสามขั้น หู ใจ จิตน้อมเข้าไป รู้ธรรมภายในสามขั้น เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะน้อมออกมาด้านนอกอีกสามขั้นนะคะ ก็คือ เมื่อเราถึงจิตแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะดันธรรมนั้นออกมาพูดได้นะคะ พูดตามธรรมนั้นๆที่เรารู้เราเข้าใจได้ แล้วก็สามารถที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติธรรม ตามธรรมเหล่านั้นได้ ก็คือพูดได้ก็คือขั้นที่สี่นะคะ แล้วก็ทำตามได้คือขั้นที่ห้า แล้วก็ก่อเกิดผลอย่างแท้จริงในสิ่งที่ทำคือขั้นที่หกนะคะ ก็คือภายในสามขั้น ภายนอกสามขั้น แล้วภายในกับภายนอกรวมกันมาก็เป็นหกแล้ว ทีนี้ถอยจิตของเรามาดูความรู้ภายในสามขั้น รู้ภายนอกสามขั้นนั้นนะคะ แล้วเราก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าดูสักแต่ว่าเห็น ไม่ลุ่มหลงในธรรมสามขั้นภายใน ไม่ลุ่มหลงในธรรมสามขั้นภายนอก แล้วเราจะเป็นผู้บรรลุธรรมถึงเจ็ดขั้นนะคะ อันนี้ก็อธิบายธรรมเรื่องบรรลุธรรมเจ็ดขั้นให้พวกเราได้ฟัง ฉะนั้นลองพิจารณาดูว่าเราได้ที่หูได้ที่ใจ ได้ที่จิตแล้วหรือยัง เราได้ที่พูดทำและเกิดผลแล้วหรือยัง เมื่อได้หกประการนี้แล้ว เรามีความยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไหม หรือว่าเราไม่ได้ยึดติดสักแต่ว่า เมื่อเราเกิดความสักแต่ว่าเมื่อไหร่ เราก็จะเป็นผู้บรรลุธรรมถึงเจ็ดขั้นนะคะ วันนี้ก็ฝากการฝึกจิตให้เป็นพุทธะ การบรรลุธรรมเจ็ดขั้นให้ญาติธรรมทุกท่านได้ลองไปฝึกฝนดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝนก็พรมน้ำทิพย์ลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ชุ่มเย็นดี คงจะต้องขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ฝนตกลงมาแล้ว อย่าลืมปลูกต้นบุญด้วยการช่วยกันแชร์ธรรมะนี้ออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุ